ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้มีการเชิญ หน่วยงานความมั่นคงนะคะ แล้วก็กระทรวงต่างประเทศ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มาพูดคุยถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ดิฉันต้องขออภัย พี่น้องประชาชนนะคะ คนไทยทุกๆคนที่ มีในเรื่องของกรณีที่มีคลิปเสียง หลุดออกมาระหว่างที่ดิฉันคุยกับผู้นำทางกัมพูชานะคะ ก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะ ตัวดิฉันเองค่ะ ได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่2นะคะ แล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนา ว่าเป็นเพียง แทคติกของการสื่อสาร ที่จะเจรจานะคะ ต่อไปว่าเราจะต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อน แล้วก็เพื่อจะคุยถึง detail ต่อๆไปนะคะ เพื่อจะให้เป็นการต่อรองเพื่อให้การปะทะนั่นน่ะหยุดลงนะคะ อันนี้คือความตั้งใจที่แท้จริง ว่าต้องการจะให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้นะคะ ก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางกองทัพก็ รับฟัง แล้วก็บอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้องร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะผนึกกำลังเอาไว้นะคะ คนไทยทุกๆคนก็ต้องผนึกกำลังเอาไว้เช่นกันค่ะ เพราะว่าวันนี้เองค่ะ ทุกภาคส่วนนะคะ ได้ สรุปไว้ว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ อันนี้คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะคะ อันนี้ไม่ใช่ภัยคุกคามเล็กๆของ ประชาชนหรือว่าของอะไรที่จะ พูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลกับกองทัพต้องมาสู้กันนะคะ วันนี้เราไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะกันเองแบบนี้ค่ะ เราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้ และนี่คือสิ่งที่เห็นตรงกัน แล้วก็ยินดีที่จะ support รัฐบาลยินดีที่จะ support กองทัพทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนใดๆก็ตามที่ทางกองทัพต้องการนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะทำร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้เองค่ะ การที่เราจะออกมาทำอะไรหรือว่าตัดสินใจใน มิติต่างๆนะคะ เราต้องคำนึงถึงประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาด้วย นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าประชาชนตรงชายแดนด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องนึกถึงแล้วก็ต้อง ให้ความมั่นใจให้ความปลอดภัย กับพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยค่ะ วันนี้นะคะกระทรวงต่างประเทศเองนะคะมี ได้ย้ำการ ดำเนินการโดยสันติวิธีนะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการทวิภาคีค่ะ แล้วกระทรวงต่างประเทศค่ะ ก็ได้เชิญเอกอัครราชทูตนะคะของกัมพูชาประจำประเทศไทยค่ะ เพื่อมายื่นหนังสือประท้วงนะคะ เพื่อแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกระทำของผู้นำกัมพูชาค่ะ อันนี้จริงๆทั่วโลกไม่มีใครทำแบบนี้นะคะ ที่ผู้นำคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ ๆ ที่มีการตกลงกันหรือมีการพูดคุยเจรจาใดๆเนี่ย ถ้าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมีการอัดคลิปเป็นการ Official ที่คุยกัน เช่นเวลาที่ ทุกท่านจะได้เห็นว่าดิฉันโทรไปแสดงความยินดีกับประเทศต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะติดต่อทางกระทรวงต่างประเทศเป็นโปรโตคอลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ทราบว่ามีการอัดคลิปเกิดขึ้นนะคะแต่แบบนี้เนี่ยเป็นการโทรคุยส่วนตัวโดยมือถือส่วนตัวของดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้ก็ถือว่าไม่ควรเป็นที่ยอมรับต่อทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ รัฐบาลไทยนะคะก็กับกองทัพนะคะก็ขอแสดง ความ รับผิดชอบในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยนะคะที่เรากำลังดูแลร่วมกันนะคะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า ทางรัฐบาลกับกองทัพเองเป็นหนึ่งเดียวกันก็อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยนะคะเพื่อที่จะสามัคคีเอาไว้ในชาติปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แล้วก็ เวลานี้ที่เคยบอกไปค่ะไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉัน ก็ ต้องขออภัยในความที่ไม่ทราบจริงๆว่ามีการ อัดคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยดิฉัน รับทราบดีแล้วก็ ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะและแน่นอนว่า ทางกองทัพที่เราคุยกันเนี่ย เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ